บิ๊กเมาน์เทนล่าสุดคุณแม่ภูมิใจมากๆในตัวลูกชายเป็นไงได้เห็นความ
ในการตั้งชื่อเจมีไนน์
เป็นไง ชื่อมันแบบ impact มากเลยนะบนจออ่ะ
ใช่ใช่ดีใจ แต่เขินนะ คือแม่ผมลงอวยผมสุดๆเลยอะไรสมคำล่ำลืออะไรไม่รู้ของเขา
เออ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปได้ยินคำล่ำลือมาจากไหน แต่ก็ดีใจครับที่แม่ภูมิใจครับก็ผมก็ทำงานก็เพื่อให้แม่ภูมิใจนี่แหละใช่ใช่ก็ในเมื่อแม่ภูมิใจแล้วเห็นชื่อเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วที่เขาตั้ง ก็ดีใจครับที่เห็นเขาภูมิใจในตัวเราครับ
คุณแม่ได้หลังไมค์มาหามาชมอะไรยังไงบ้างไหม
กลับบ้านไปครับ กลับบ้านไปก็เจอแม่แล้วก็ผมก็ถามแม่ว่าเออเป็นไงได้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่ผมไม่พลาดอยู่แล้วแม่ผมดูอยู่แล้วแม่ผมบอก อืม rearrange เพลงใหม่เหรออะไรอย่างเงี้ยผมว่าใช่ใช่ใช่เนี่ยแล้วก็เขาบอกว่าใครทำให้แบบ ผมบอกจ่ายเอง
อันนี้คือเราเป็นคน
<laughs> ใช่ใช่ อยากทำ
อยากทำเองเราเลือกแนวเองด้วยไหม
เองครับเพราะอยากทำ ให้มันพิเศษกว่าเวทีอื่นแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเวที แบบ
เวทีใหญ่เวทีหนึ่งเนาะ
ที่เวทีใหญ่อะเวทีใหญ่แล้วมันเป็นเวทีที่เราอยากขึ้นอยากไปดูมาตั้งนานแล้วซึ่งผมไม่เคยได้ไปเลยแล้วครั้งนี้ได้ไปเป็นในฐานะศิลปินก็ดีใจครับดีใจ
เหมือนเจมมีแบบเต้นกับสาวไมค์ด้วยใช่ไหม
เรามีการแบบมี movement เล็ก
อ๋อใช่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 
ดีไซน์เองหรือเปล่าคะ
น้อย
อะไรนะครับ
เราดีไซน์เองไหมเราแบบเสริมลุกไปเอง
เออเรา
เออ <clears throat> ดีไซน์เหรอผมดีไซน์ท่าเต้นครับดีไซน์ท่าเต้นดีกว่าแต่ไม่ได้ดีไซน์ว่าตรงกับไมค์จะทำอะไรนะแต่ก็ทำตาม feel ไปผมว่า happy แหละเพราะว่ามีคนดูมีอะไรอย่างงี้มันก็ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศให้มันดูสนุกมากขึ้น
เป็นจอยๆไปเนาะตามบรรยากาศ
อืม
ติดใจไหมกับการแบบขึ้น festival
ชอบครับชอบจริงๆอยากไปหลายหลายๆ festival เลยแต่ว่านี่จะเป็น โอกาสครั้งใหญ่แล้วกันที่ได้เป็นครั้งแรกๆก็อยากทำงานทางนี้ไปเรื่อยๆครับใช่
React ที่แบบว่าเรามองลงมาข้างล่างแล้วเห็นแฟนๆเขา joy ไปกับเราเรา feel
โอ้จริงๆก่อนขึ้นอะผมตื่นเต้นมากเพราะว่าตรงนั้นอะมันไม่ใช่แค่ฐานแฟนคลับเราไงมันมีคนอื่นด้วยแล้วผมไม่รู้ว่าเขาจะรู้จักผมหรือเปล่าหรือว่า มันจะเป็นยังไง reaction เขากลับมาจะเป็นยังไงแต่ว่าพอเห็นคนดูเยอะมากๆมันไกลสุดลูกหูลูกตาเลยอะ
อ่า
ก็ดีใจเพราะว่าตอนที่ผมยื่นไปเขาก็ร้องกลับมากันได้ก็ได้ยินครับก็ดีใจมากเลย
เป็น stage เดียวกันกับพี่เจฟที่เล่นด้วยเป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไอดอลของเรา
ไอดอลของเรา
ไอดอลของเรา <laughs> ก็ตอนที่พี่เจฟอยู่หลังเวทีก่อนขึ้นผมให้กำลังใจเขาด้วย ผมเป็นใครไม่รู้แต่ผมให้กำลังใจเขาก่อนนะ
เอาเราเป็นเจมีไนน์ไง
เดี๋ยวผมก็เฮ้ยพี่สู้ๆนะพี่ชาย <laughs> แล้วพอลงมาก็ได้คุยกันอีกรอบก็ดีใจครับที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับพี่เขา
มีโอกาสได้บอกไหมว่าเราเป็น big fan เขาอะไร
โอ้ยผมว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
เออเขาน่าจะเห็นผ่านทาง X
ผ่านทางทวิตเตอร์ไม่เอา X
เอาทำไม
<laughs> ไม่ชอบอีลอนมัสก์เปลี่ยนชื่อที
นี่ไม่เอา เออไม่อัปเดตด้วย
แล้วอย่างพอเราเห็นพี่เจฟเขาแบบให้แรงบันดาลใจอะไร
เออ
ผมว่าพี่เจฟอะเป็นศิลปินที่ เก่ง แบบเก่งมากๆอ่ะแบบผมว่าไป global แล้วอ่ะตอนนี้คือเสียงเขามันพุ่งกระฉูดมันทะลุทะยานแบบหูผมมันเคลือบทองไปสุดๆไปเลยอ่ะ
ไปแล้วเรียบร้อย
เขาร้องโน้ตอะไรเขาก็ร้องได้ผมก็งงเหมือนกันเขาร้องได้ยังไงแต่ว่า ดีใจครับดีใจที่เป็นได้เป็นบุญหูได้ยินเสียงเขาครับ
มีไปตอไหมว่าอยากร่วมงานกับเขาอะไร
เออ
อะไรนะครับ
มีไปตอเขาบ้างไหมว่าแบบเราอยากร่วมงาน
ถ้ามีโอกาส
จองตัวไว้ครั้งหน้าอะไรอย่าง
รอดูได้เลยครับ
อ่ารอดูได้เลยครับ
เงี้ย
แต่ว่ามี
อ่า
ครับ
spoil อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จ้ะ
อ่ะโอเค
<laughs> ไม่มี spoil อะไรทั้งนั้น
แสดงว่าต้องมีเจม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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถ้าอย่าง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอย่างในฐานะศิลปินอะเจมอยากไปแบบประมาณไหน
อยากไปประมาณไหนเหรอในฐานะศิลปิน
ใช่อยากเห็นตัวเองอยู่ในภาพอยากเป็นยังไงบ้าง
อยากเห็นตัวเอง
ก็อยากเห็นตัวเองเก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วก็ คนก็ฟังเพลงเรา แบบในกิจวัตรประจำวัน <laughs> แล้วก็คนทั่วไปก็รู้จักเราก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละผมว่ามัน happy แล้วที่ คนชอบผลงานเราไม่ต้องรู้จักกันแบบเยอะแยะมากมายแต่คนที่เรามีอยู่เนี่ยคือชอบแค่นั้นก็พอแล้ว
อย่างเจมส์อะฟังเพลงตัวเองบ่อย
เขินครับไม่ชอบฟังเพลงตัวเอง
เอาจริงเหรอไม่กล้า
ไม่ชอบฟังเพลงผมเขินผมเวลาผมได้ยินเสียงตัวเองแล้วมันขนลุก
อ่า
ใช่ใช่มันขนแขน stand up
เอาแล้วอย่างคุณแม่เปิดเราไม่เขิน
เออ
แม่ก็ไม่ค่อยเปิดครับ
อ้าวเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
ใช่ใช่ <coughs> แม่จะฟังเป็นแบบผมไปร้องตามงานอีเวนต์แทนจะไม่ค่อยเปิดแบบจาก YouTube อะไรพวกนี้
อย่างนี้ต้องมีขับรถอยู่แล้วฟังวิทยุได้ยินเพลงตัวเอง
ผมมีขึ้นแท็กซี่อ่ะแล้วก็เขาก็เปิดเพลงผมอยู่ <laughs> แล้วผมก็ถามพี่แท็กซี่เขาว่าพี่รู้จักเพลงนี้ไหมครับ
เออ
แล้วพี่เขาบอกเอ้ยรู้จักไงเหมือนคนนี้ยังศิลปินยังเด็กอยู่เลย
เออ
เขาบอกพี่หันหน้ามาดูผมสิครับ
แล้วเรายังไง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพูดเล่น
โอ้
แล้วผมก็ถามพี่เขาว่าเพราะไหมพี่เขาเออดีดีดี
แต่อย่างน้อยเขาก็รู้จักนะว่าเราแบบเอ้ยแต่อย่างน้อยเขาก็รู้ว่าเออศิลปินเป็นใครยังเด็กนะอะไร
เออว่าเพลงนี้มันเออ
เออเออเออ
อย่างเงี้ยคือแบบเพิ่งเคย
ใช่ใช่ผมก็ถามเขาว่าเพราะไหมเขาบอกเพราะผมก็บอกเออศิลปินคนนี้นี่ไอดอลผมเลยครับ
นี่ก็เห็นไหมเราก็รันวงการแท็กซี่ไปแล้วหนึ่งเห็นไหม
เป็นไอดอลตัวเอง <laughs> รันวงการแท็กซี่ใช่ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ซิงเกิลต่อไปจะมาเร็วๆนี้ไหม
อะไรนะครับ
ซิงเกิลต่อไปของเราจะมา
ซิงเกิล
ติดตามได้ครับติดตามได้เดี๋ยวน่าจะมีประกาศกันมาเร็วๆนี้แหละแต่มีแน่นอนมีแน่นอนครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นตอนไหนเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถ่ายซีรีส์แล้วด้วย
อ่ะตอนนี้เราแบ่งเวลายังไงถ่ายซีรีส์กับ
ตอนนี้ยังไม่เริ่มครับยังไม่เปิดกล้องแต่ใกล้แล้ว ก็
ก็ไปเวิร์กช็อปกันแล้วเนาะ
พยายามจะแบ่งให้ได้นะ <laughs> แต่ว่ามันก็ยากอยู่แหละก็พูดตรงๆว่าตอนนี้ก็แบ่งไม่ค่อยได้แต่ว่า ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับ
อาทิตย์หน้าใกล้จะถึงแล้วอ้ออีกสองอีกอาทิตย์2
มาหน่อยวีคหน้าแล้ว
อาทิตย์เนาะใกล้จะถึงแล้วสตาร์ลิมปิกของเรา
อ่าฮะ
ทั้งกีฬาทั้งโชว์ของเราถึงไหนยังไงบ้างคะ
เตรียมพร้อมถึงแล้ว
ทั้งกีฬาทั้งโชว์เหรอ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับที่ผ่านมาก็ซ้อมอย่างเต็มที่แต่ว่าวันซ้อมนั้นก็เอ็นฉีกไปเรียบร้อยแต่ว่าก็ภาวนาให้หายครับภาวนาให้หายทันแล้วก็ หวังว่า Lightning Cheetah คือผมว่าไม่ต้องมีผมก็ชนะ แต่ถ้ามีผมเข้าไปอย่างเงี้ย
เราเป็นกองเชียร์เหรอ
มันก็อาจจะชนะเพิ่มกว่าเดิมไหม งง
ตอนนี้เท้าเราหายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เออ
ตอนนี้ยังประมาณ60-70ครับยังไม่หายเต็มที่แต่ว่า ก็พยายามกินยาตามที่หมอบอกอยู่แล้วก็พยายามไม่เดินเยอะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้เพราะผมมีงานทุกวัน
อ่า
<laughs> ก็จะพยายามครับพยายามแต่ว่าผมว่าทุกคนได้เห็นผมอยู่บนสนามแน่นอนครับแล้วก็จะมีโชว์ด้วย
อืม
โชว์ก็จะยิ่งใหญ่อลังการน่าดูเลย ตอนนี้เริ่มซ้อมแล้วรอบหนึ่งครับ
อ่า
มีเต้นสะบัดเลย
อ่ะไหวเหรอ
อ่าแล้วขาเราจะไหวเหรอ
ผมก็เต้นกระเดวกระเดวไปก่อนนะเก็บลายไปก่อนแต่ว่าพอถึงวันงานก็ดูอีกทีว่าจะ ไหวถึงขนาดไหน
อย่างนี้หมอต้องประเมินอีกทีเปล่าเจมว่า
เออเราต้องไปแบบ
เล่นได้ไหมวันนั้นอะไร
<laughs> ไม่ต้อง
หรือเจมประเมินเอง
ไม่ต้องประเมินตัวเองโอเค
ผมประเมินเอง ใช่ใช่ผมแต่ว่าเนี่ยผมกลัวอยู่ว่าผมไปญี่ปุ่นผมเล่นสโนว์บอร์ดอีกแล้วจะกลับมาจะเล่นได้หรือเปล่าแต่ผมว่าเล่นได้อยู่แล้ว
อ่า อ่า
เข้ายิงสักประตูนึงไป
ไป เอออ่ะ
นัดแนะกับโค้ชไหมว่าแบบเอ้ยส่งรูปให้หน่อยนะอะไรอย่างนี้มีนัดกันไหม
นัดไว้
ไม่นานครับเขาเรียกว่ามองตาก็รู้ใจ
ทำไมฉีดยาเหรอ
เออวันนี้ฉีดยา
อะไรนะครับ
ฉีดยาสาววายไหม
เหรอ
ฉีดยาสาววายเหรอ โอ้โหสาววายล้มตึง รู้นะพูดอะไรกันนะทวิตเตอร์
เออเราเลยมั้ย
แล้วเดี๋ยวไปเตรียมไปพักผ่อนกับคุณแม่
อ่ะ มีเตรียมพักผ่อนจะไปพักผ่อนกับคุณแม่ที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่แม่ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
แต่ว่าจริงๆผมจะไปเพราะแม่แหละแต่ว่าติดงานเดี๋ยวตามไปทีหลัง
เป็นการพักผ่อนในรอบปีไหม
โอ้พักผ่อนในรอบปีเลยเหรอผมว่าไปอย่างเงี้ยเหนื่อยกว่าพักผ่อนอีก
อ่ะ
<laughs> เพราะมีหลายคนเพราะมีเพื่อนแม่มีเพื่อนผมไปด้วย ก็ เรียกว่าเป็นการไปเที่ยวแบบที่ไม่ใช่งานแล้วกัน
อ่า
ใช่แต่ความเหนื่อยเนี่ยน่าจะเหนื่อยกว่าไปที่งานเพราะว่าแม่น่าจะขอให้ถ่ายรูปเยอะ
เตรียมเป็นตากล้องให้แม่
ใช่ใช่พอดีแม่เป็นเน็ตไอดอลครับ <laughs> อืม
มีอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าแฟนๆ ชมว่าแบบเวลาเจมอยู่กับแม่แล้วน่ารักเป็นแบบมาม้ากับหนูอะไรอย่างเงี้ย
มาม่ากับหนู ครับ
เป็นไงเราปรับใช้คำพูดนี้ไหมตั้งแต่เด็ก
ติดอะติดคำว่าหนูไว้กับแม่แล้วอะก็คือ ใช้อย่างนี้มาตลอดตอนแรกก็อยากจะเปลี่ยนนะแบบโตขึ้นอยากจะเปลี่ยนเป็นผมบ้าง แต่บ่ได้ มันติดแล้วมันตลกไปแล้วแล้วคือแบบตอนผมโทรหาแม่อะไรเงี้ยตอนอยู่กับเพื่อนเออ หนูกินข้าวแล้วนะอะไรเงี้ย
มันแซว
อะไร เออหนูกินข้าวแล้วนะเพื่อนแซว มึงพูดกับแม่ว่าไงนะแล้วผมว่า ทำไมมันจะเรียกหนูไม่ได้ไง
ก็เป็นเรื่องน่ารัก
<laughs> จริงๆตอนแรกก็อยากเปลี่ยนแหละแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วมันติดแล้ว
เอาแม่เขาก็ happy แหละที่บอกว่าเรายังเป็นลูกน้อยของแม่อยู่
ลูกน้อยของแม่เหรอ เออครับ
โอเค
ครับผมครับ
นี่ได้ไหนเออกล้องนี้เลยอ่ะ
มองอะไรดิเฮ้ย
เจม